วันนี้นะเพื่อนๆทุกคนเราได้นกแก้วคันใหม่เข้ามานะซึ่งนกแก้วคันนี้จะเป็นสเปคพิเศษนะเพราะว่าเขาวางเครื่อง M สี่สิบสี่ มาแล้วนะซึ่งตรงนี้สายตรง BMW นะไม่ต้องพูดเยอะรู้กันนะครับเป็นเครื่องที่สุดยอดที่สุดละของยุค เก้าสิบ ที่เป็นสี่สูบนะแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดให้มันทำให้นกแก้วคันนี้นะครับมีความสดใหม่กว่านะแล้วก็แรงกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับคุ้มค่าแน่นอนส่วนเรื่องความสวยงามอันนี้แจ้งเพื่อนๆก่อนนะรถเนี่ยมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะในคลิปวิดีโอเนี่ยโอ้โหจะดูทุกอย่างดีไปหมดไม่มีที่ติของจริงนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้ไม่ได้ถึงขั้นสวยประกวดนะแต่เอาเป็นว่ารถไม่ช้ำไม่โทรมนะครับมาแบบเดิมแห้งๆนะครับครับจากช่องเสี่ย John เก้าสิบนะผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง subscribe เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารกลุ่ม Facebook พวกเรานะครับเพจของพวกเรา Instagram TikTok มีหมดแล้วนะกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลความรู้และข่าวสารได้เลย E สามสิบหก เนี่ยนะเราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับทำไว้หลายคลิปด้วยนะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษาเล่นๆดูนะว่ารถมันเป็นยังไงน่าใช้ไหมจุกจิกซ่อมแพงหรือเปล่านะครับความพิเศษของนกแก้วที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มีอะไรบ้างนะหนึ่งเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างสวยเดิมแห้งนะก็น่ารักกำลังดีเลยแล้วก็สองอันนี้สำคัญมากๆนะครับนกแก้วคันนี้วางเครื่อง M สี่สิบสี่ มาแล้วขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรแรงม้าก็เยอะกว่าเดิมโรงงานพอสมควรเลยแล้วก็สามนะนี่สำคัญที่สุดนะครับนกแก้วคันนี้ผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับก็มาดูที่ไฟหน้านะก็ถือว่ายังพอสวยอยู่นะครับยังได้อยู่นะตัวเลนส์นะครับเริ่มมีขุ่นเล็กน้อยนะครับตามอายุนะแล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวมุมส้มนะครับก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุของเขาถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากได้เนียบ Restoration นะครับก็เอาไปเปลี่ยนไฟหน้าคู่หนึ่งนะเดี๋ยวนี้เล่นกันไม่แพงนะครับของใหม่ โอ อี เอ็ม ชุดแต่งคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะก็เป็นคิ้วดำรอบคันสีทั้งคันอันนี้ผมตีให้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูด้านข้างของคันนี้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับโช้คเดิมสปริงเดิมนะเป็นทรงเดิมจากโรงงานลักษณะนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กขอบสิบห้าเดิมมาพร้อมกับยางขนาด หนึ่งเก เก้าห้าหกห้าหนึ่งห้า ซึ่งจะเป็นสเปคตรงกับโรงงานทุกประการนะคันนี้จะได้เป็นยางปี สองสิบ นะครับ สภาพยังสวยดอกนุ่มสวยเลย ที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะ จากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนะมีไม่เยอะนะ คันนี้ก็จะมียางเบ้าโช้คด้านหลังนะครับ ก็ไม่ดีแล้วนะกำลังจะขาดแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย ยางกันกระแทกโช้คหลัง นะครับ อันนี้ก็ไม่ดีแล้วนะตามรูปเลยนะครับ แล้วก็ตัวหม้อพักท่อไอเสียด้านหลังด้วยนะท่อมันผุนะครับ มันส่งผลให้มีเสียงกุกกักเวลาเราวิ่งนะครับ แล้วมันจะอั้นด้วยเวลาเราปล่อยไอเสียนะครับ เครื่องมันจะตื้อเล็กน้อยนะอันนี้จัดการเปลี่ยนเบิกใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว นอกนั้นนะครับยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คทั้งสี่ต้นนะครับ บูชลูกหมาลูกยางต่างๆ ทั้งอนูเลยนะครับยอยเพลากลางทั้งเส้นนะดีหมดเลยไม่ได้ทำอะไร อันนี้ผมขอบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ คันนี้ก็จะมีตัวโช้คน่าจะคู่หลังนะครับ ตัวแกนเนี่ยมันเริ่มมีเสียงเล็กน้อยนะ เวลาเจอถนนไม่ดีมันจะมีเสียงกุกกักนิดหน่อย แต่ยังไม่ใช่ข้อบ่งชี้ที่ต้องเปลี่ยน นะครับ คือไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะ โช้คไม่มีซึมนะครับ แน่นมาก เพื่อนๆลากใช้ต่ออีกน่าจะหลักปีนะครับ รอมันซึมมันแตกก่อนค่อยว่ากัน มาดูประตูแต่ละบานนะครับเนี่ย ด้านหน้า นะครับพวกยางขอบ อันนี้เข้าใจว่าเขาเบิกมาใหม่นะครับ เมื่อปีก่อนนี่เองนะ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เป็นยางเบิกใหม่ แล้วก็ เนี่ยพวกคิ้วรีดน้ำนะครับ คิ้วนอกคิ้วในนะ ยังสดยังสวยเลย รวมถึงแผงจิ้งหรีดด้วย ที่ว่ากรอบแตกทุกคันนะครับ คันนี้ผ่านการเบิกใหม่มาทั้งหมดแล้วนะมาดูด้านหลังด้วยนะครับเนี่ย นะ อันนี้สวยนิ่มเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียเวลาไปไล่งานสวยงามตรงนี้ มาดูเครื่องยนต์ของคันนี้นะ อันนี้ฝาหน้านะครับ โช้คยังดีอยู่นะ ก็นกแก้ว สามหนึ่งแปด นะนี่เพื่อนๆตั้งใจฟังสาระนะครับ ก็คือถ้าเดิมๆมันจะเป็นเครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้ม้าอยู่แค่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนะ ซึ่ง เอ็ม สี่สิบสาม เนี่ยแม้ว่าจะเป็นเครื่องที่ทนทานมากๆ เป็นตำนานของ BMW นะ แต่ว่ามันมีแค่ สี่ สูบ แปด วาล์วเท่านั้นนะซึ่งค่อนข้างโบราณ แต่พอมันเป็น เอ็ม สี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้ม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนะก็คือ ซี ซี เพิ่มมาแค่ หนึ่งร้อย แต่ม้าเพิ่มมหาศาลนะเพราะว่าหนึ่งมันเป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เท่ากับรถยุคปัจจุบันทุกประการแล้วนะ การจ่าย ไอ ดี ไอเสียนะมันจะฉลาดแม่นยำกว่า และอีกหนึ่งจุดข้อสำคัญแตกต่างมากๆนะครับ ก็คือ Air Mass นะครับ เอ็ม สี่สิบสี่ ยกเลิก Air Flow แล้ว ซึ่งเป็นจุดอ่อนประจำรุ่น เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับ ดังนั้นคันนี้ลาขาด Air Flow นะ อายุการใช้งานยาวๆเลย ซึ่งเครื่อง เอ็ม สี่สิบสี่ นะ มันก็จะเป็นเครื่องยนต์ยุค เก้าสิบ สี่ สูบตัวสุดท้ายนะครับ ที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดทันสมัย โดยที่ เอ็ม สี่สิบสี่ จะถูกวางใน อี สามสิบหก ตัวคูเป้นะครับ แล้วก็ แซด สาม นะตัวสี่สูบเท่านั้นเครื่องเซียงกงตอนนี้นะก็ยังถือว่าหาง่ายอยู่นะครับอะไหล่ชิ้นส่วนของเขาเนี่ยราคาค่อนข้างถูก แต่ถ้าเป็นเครื่องทั้งตัวเลยนะราคาเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องก็มีแค่สามรายการเท่านั้นนั่นหนึ่งก็คือยางฝาวาล์วอาการรั่วซึมทั่วไปนะครับจัดการแก้ไขแล้ว แล้วก็ยางเบ้าหัวเทียนนะครับอันนี้พอมันเริ่มไม่ดีเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะเข้าไปปะปนในห้องหัวเทียนมันทำให้การจุดระเบิดไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเครื่องมันจะตื้อนิดนึงอันนี้จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้วลดแรงแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมอเตอร์ฉีดน้ำฝนแค่นั้นนะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจนะรถที่วางเครื่องมาใหม่ลักษณะนี้ นะเพื่อนๆจะได้ความสดใหม่แบบนี้เลยนะครับดังนั้นพวกรายการแก้ไขซ่อมบำรุงเนี่ยมันเลยไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะเนี่ยเครื่องก็แห้งๆเดิมๆนะนี่คราบกันสนิมเดิมโรงงานนะครับไม่เคยไปเช็ดมัน นะแล้วก็เบ้าโช้คแชสซีต่างๆนะครับก็แห้งสนิทนะคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนอันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้ความจี๊ดจ๊าดยิ่งกว่านี้นะครับอยากได้ความประหยัดน้ำมันกว่านี้นะ พัดลมฟรีปั๊มนะเพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้าจะดีมากเลยนะเพิ่มเงินอีกแค่หลักพันเท่านั้นมาดูด้านท้ายของคันนี้นะก็ตัวไฟท้ายนะถือว่าสวยน่ารัก นะครับแล้วก็โลโก้สวยนะครับอันนี้ ดูฝาท้ายกันนะอันนี้โช้คฝาท้ายยังดีอยู่เดี๋ยวมาดูอะไหล่ชุดเครื่องมือนะตัวชุดแม่แรงก็เกือบครบ นะพวกชุด ตัวที่มันสำคัญเนี่ยนะยังอยู่ครบเพียงพอต่อการใช้งานนะเนี่ยหูลากจูง นะถ้าเกิดเพื่อนๆซีเรียสตรงนี้นะครับไปซื้อใหม่ที่เซียงกงนะเล่นกันไม่แพงมาทั้งถาดเลยนะครับประมาณไม่ถึง สามพัน บาท ตัวยางขอบฝาท้ายนะใช้คำว่ายังได้อยู่ นะครับไม่ถึงขนาดสวยเบิกใหม่แต่ว่าขับที่ความเร็วสูงนะครับกลิ่นไอเสียยังไม่เข้า นะแล้วก็น้ำไม่ซึมนะ ตรงนี้ที่ว่าไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยจะเป็นสีเนี่ยบริเวณตรงนี้เลย นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆซีเรียสนะเอาไปแก้ไขเองได้ไม่แพงนะครับแต่ว่าเวลาเราปิดฝาท้าย ลักษณะนี้มันก็ไม่เห็นห้องสัมภาระของคันนี้นะก็ถือว่าพอได้นะครับยังเรียบร้อยยังสวยอยู่นะ อันนี้ก็ห้องยางอะไหล่นะครับก็อยู่ครบนะแม่แรงทุกตัวอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะสามเหลี่ยมนะครับทั้งสองฝั่งเลยยังสวยนะคันนี้ไม่มีโดนชนท้ายแน่นอนมาดูภายในของคันนี้นะก็ใช้คำว่ายังสวยนะครับยังได้อยู่นะ หลักๆเลยก็จะมีแค่พวงมาลัยเท่านั้นนะครับที่สภาพกลางๆนะครับอันนี้ไม่น่าเกลียดนะมีถลอกนิดหน่อยตามอายุเขา นะแล้วก็เรือนไมล์ใช้ได้จริงทุกจุดนะครับแล้วก็คอนโซลนะยังไม่มีแตกสักหนึ่งจุดเลยนะครับพวกแอร์เนี่ยต่างๆนะครับเนี่ยนะ อันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับทุกฝั่งเลยนะวิทยุบราฟุ้งนะครับเดิมๆจากโรงงานนะอันนี้เข้าใจว่ายังใช้งานได้ นะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับนาฬิกาใช้งานได้จริงนะเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยแล้วก็แผงเกียร์นะครับด้วยความที่มันเป็น เอ็ม สี่สิบสี่ แล้วนะหัวเกียร์จะมาลักษณะนี้ คันนี้น่าสนใจมากนะครับกระจกไฟฟ้านะจะเป็นคู่หน้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นมือหมุนนะซึ่งดีมากๆเลยนะเพื่อนๆเล่นรถยุคนี้นะครับอะไรที่มันเป็นแอนะล็อกเนี่ยนะมันจะดีเก๊ะฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็อาการประจำรุ่นเขานะเห็นไหมมันจะเริ่มมีร้าวมีอะไรแล้วนะเจ้าของเก่าน่าจะติดกาวซ่อมมานิดนึงมาดูตรงนี้นะครับช่องใส่เหรียญนะครับแล้วก็ใส่เทป นะเออเนี่ยอันนี้กับสภาพดีนะครับที่วางแก้วแถมมาให้นิดนึงนะครับใช้งานดีสะดวกมากนะเพื่อนๆจะวางโทรศัพท์ลักษณะนี้ก็ได้แล้วก็สภาพเบาะคันนี้นะถือว่าดีงามมากๆนะครับเป็น เป็นนกแก้วสเปคที่เบาะนวมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะในสเปคนะเพื่อนๆสายตรงมาช่วยคอมเมนต์นะบางคันมันจะเป็นเบาะเรียบแห้งๆนั่งไม่สบายนะคันนี้มันได้เป็นเบาะนวมโซฟา นะแล้วก็รวมถึงแผงประตูด้วยนะสวยงามมาก แผงบังแดดนะไฟตรงนี้ไม่ติดแล้วนะครับเพื่อนๆที่ซีเรียสต้องเอาไปเปลี่ยนหลอดกันเอาเองนะแต่ว่าไฟห้องโดยสารยังใช้ได้ มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับอันนี้นกแก้วมันไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะมันจะมาแบบแห้งๆโบราณอย่างเงี้ย เราดูที่สภาพดีกว่านะครับอันนี้เบาะนุ่มสวยงามมากนะครับเป็นสเปคเบาะนวมโรงงานเลยนะแล้วก็อันนี้ไฮไลท์ที่ผมย้ำนะเนี่ยเป็นกระจกมือหมุน นะเพื่อนๆไม่ต้องมาขยันเปิดปิดให้มันไม่เสียนะครับอันนี้ก็อายุการใช้งานแทบจะตลอดชีพ นะแล้วก็พวกฝ้าเพดานต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงแผงข้างหลังนะเสา C เสา B นะน่ารัก เอาเป็นว่าสวยเกินค่าเฉลี่ยมาไกลเดี๋ยวมาดูการขับขี่นะมาเริ่มจาก part การสตาร์ทเครื่องก่อน คราวนี้ผมบอกเพื่อนตรงๆนะ บางครั้งนะครับบางครั้งมันจะสตาร์ทยาวนิดนึงแต่มันไม่ได้ลากยาวน่าเกลียดลากยาวเหมือนกับปั๊มติ๊กเสียหรือว่าวาล์วกักแรงดันเสียนะแค่มันไม่ชึ่งเดียวเฉยๆนะอันนี้มันจะเป็นบางครั้งนะแจ้งเพื่อนๆตรงๆนะถามว่าทำไมไม่แก้นะเพราะว่าเวลาที่มันเป็นบางครั้งเนี่ยแล้วก็เป็นนิดเดียวนะมันมักจะหาสาเหตุไม่เจอนะครับดังนั้นใครได้คันนี้ไปนะก็รอให้มันเป็นหนักๆก่อนแปลว่ายาวมากหรือยาวทุกครั้ง นะอันนี้มันจะหาสาเหตุง่ายซึ่งปัญหาตรงนี้ผมเคยให้ความรู้เพื่อนๆไปแล้วนะครับในการเล่นรถยุค เก้าสิบ เนี่ยนะปัญหาหลักนะครับกับปัญหายิบย่อยนะอันนี้คือปัญหายิบย่อยนะก็คือไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะครับแต่อาจจะทำให้เรารู้สึกรำคาญหงุดหงิดเฉยๆการขับขี่ของ อี สามสิบหก นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วนะก็เป็นรถ BMW Series สาม ที่ผมว่าขับเซ็กซี่ที่สุดแล้วนะครับแต่ต้องดอกจันตัวโตนะในสภาพสมบูรณ์ นะเป็นรถที่ขับสนุกกลมกล่อมกำลังดีนะแต่ว่าพอมันเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยนะฮะออโต้ในยุค เก้าสิบ เนี่ยนะมันค่อนข้างโง่นิดนึงนะมันจะแบบทำให้ รู้สึกว่าวิ่งไม่ค่อยไปนะครับหรือว่ากำลังมันไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะแต่ถ้าเกิดคนที่สายใช้งานชีวิตจริงนะครับไม่ได้เค้น performance มากนักนะครับคุณก็อาจจะไม่เห็นความต่างก็ได้นะแต่ว่าไฮไลท์ของคันนี้เลยนะย้ำว่าคันนี้เลยก็คือมันวางเครื่อง เอ็ม สี่สิบสี่ มาแล้ว นะซึ่งเครื่อง เอ็ม สี่สิบสี่ เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่อง สี่สูบจากยุค เก้าสิบ ตัวสุดท้ายของ BMW นะที่ยังมีความทนทานอยู่นะครับแล้วก็มีความแรงและประหยัดน้ำมันกว่า เอ็ม สี่สิบสาม พอสมควรเลยนะเพราะมันเป็นเครื่อง สี่ สูบ สิบหก วาล์วอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้นิดนึงนะว่าในวงการ บี เอ็ม ยุค เก้าสิบ นะครับพวก อี สามสิบ นะหรือว่า อี สามสิบหก Series สาม เนี่ยนะ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะที่เอาไปวางเครื่อง เอ็ม สี่สี่ กันค่อนข้างเยอะ ส่วนรายละเอียดค่าวางค่าใช้จ่ายนะครับในสมัยก่อนนะก็ประมาณ สามสี่ ปีก่อนแล้วกันนะการวางเครื่อง เอ็ม สี่สี่ เนี่ยตัวเครื่องรวมค่าแรงค่าติดตั้งงานระบบทุกอย่างเบ็ดเสร็จผมว่าตีสักประมาณ หกถึงแปด หมื่นนะประมาณนี้เพราะสมัยก่อนเครื่องมันไม่ได้แพงมากยังหาง่ายอยู่แต่ปัจจุบันนะครับราคาเครื่องผมก็ไม่ได้ติดตามแล้วนะรู้แค่ว่ามันแพงขึ้นระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะวาง เอ็ม สี่สี่ พร้อมเกียร์เนี่ยนะครับ ก็เตรียมไว้สักประมาณ หนึ่งแสน บวกลบนะก็น่าจะจบหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความคุ้มค่าอย่างสูงสุดนะพยายามหาคันที่วาง เอ็ม สี่สี่ มาแล้วนะเพื่อนๆก็จะ save เงินไปเยอะเลยเหมือนกันแต่ที่ว่ามาทั้งหมดนะไม่ได้ว่า เอ็ม สี่สาม เดิมๆมันแย่ไม่ใช่นะครับมันก็เล่นได้เลยนะเป็นเครื่องที่ดีตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คาดหวัง performance ที่มากกว่านะครับแล้วก็ความประหยัดน้ำมันที่มากกว่ารวมถึงความสดใหม่การดูแลรักษานะ เอ็ม สี่สี่ ก็จะตอบโจทย์มากสำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับของเครื่อง เอ็ม สี่สี่ เกียร์ออโต้นะอยู่ใน body ของซีรีส์สามนกแก้วนะครับอันนี้บอกเลยว่าเรายังไม่เคยจับด้วยตัวเองนะแต่จากเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่จับมานะที่ความเร็วสูงเนี่ยเดินทางไกล นะมันทำได้ประมาณ สิบสาม โลลิตร ซึ่งถ้าเกิดเรามีเวลาจับด้วยตัวเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาแชร์ตัวเลขให้เพื่อนๆเป็นความรู้ แล้วก็ส่วนรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงคันนี้ทั้งหมดนะก็ตามบิลเท่าที่เห็นเลยนะครับคันนี้ก็จัดว่าเป็นรถที่พื้นฐานดีมากๆนะเพราะว่าเคยผ่าน standard เรามารอบนึงแล้ว นะครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไม่เยอะมีแค่นี้เลยนะก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานข้ามจังหวัดละ สรุปนะ BMW Series สาม นกแก้ว สามหนึ่งแปด ไอ คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ขอให้ความรู้เพื่อนๆอีกครั้งนะมือใหม่นะครับที่คิดจะเล่น BMW ยุค เก้าสิบ นะตัว อี สามหก เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะเพราะว่ามันมีความแอนะล็อกค่อนข้างสูงดูแลง่ายนะครับแล้วก็ performance เนี่ยก็ไม่ไก่กา สำหรับคนที่กำลังหา อี สามหก ไว้ใช้เองสักคันหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แค่โมเดลของเขานะอยากได้ความสวยงามอยากได้ช่วงล่างที่ดีนะครับเพื่อนๆไปหา สามหนึ่งแปด ไอ ธรรมดาก็ได้นะที่เป็นเครื่องเดิมนะครับก็เหลือเฟือเหมือนกันแต่สำหรับใครที่อยากได้ performance ที่มากขึ้นนะเครื่องมีความสดใหม่กว่าแรงกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับคันนี้วางเครื่อง เอ็ม สี่สี่ ตอบโจทย์มาก ส่วน BMW นกแก้ว สามหนึ่งแปด ไอ อี สามหก เครื่อง เอ็ม สี่สี่ คันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปเลย แสนสี่ห้า นะครับซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนเพราะผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูนะแต่สำหรับผมแล้วนะครับมันเหมือนซื้อเครื่องแถมรถ